แกงใหม่แนะ ตาจะเล่นเบสเหรอ นี่ ตาเล่นเบ็ดแนะ เดี๋ยวเด้อ ป๊าป๊าเฮ็ดให้ก็เด้อ อึ๊บ หมุนมาเถอะนี่ หมุนเข้ามาเลย มาแล้ว มาแล้ว ปุ้ม โอ้ ปลากินละ มา ป๊าแกงให้ใหม่มาเถอะนี่ มา ป๊าแกงให้ใหม่มา แล้วตาจะหมุนเข้ามาใหม่เบิ่ง ปล่อยก่อน อันนี้หมุนเข้าละ ครับ เหยื่อตัวนี้บ่มีเบ็ดครับ เหยื่อตัวนี้ ถอดเบ็ดออกละ ในการเล่นปลอดภัยครับ เฮ้ย จะใส่ปลาคดตาเด้อ เบิ่ง ตาป๊าแกงให้อีกเลยเด้ ปุ้ง หุ่นปุ้งไกลเผื่อ หมุนนะทีนี้ หมุนเข้าเลย หมุนพี หมุน อันเดตาบ่หมุนอีกละ ป๊าป๊าบ่ให้เล่นละ เออ หมุนมาเลย เดี๋ยวมันก็มา ปลากินแล้วครับ ได้ปลาแล้วบ่ เอาหมุนเข้ามา หมุนเข้ามา หมุนเข้ามา ยังน้ำปลาอีก หมุน หมุน นี่หมุน อืด หมุนเลย หมุน หมุนเข้ามา เออ หมุนเข้ามา ได้ปลายัง ได้ปลายัง ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ดึง เอาหมุนเข้ามาอีกทำไม ฮะ โอ้ มันสุดแล้ว เอาไหมนะ เออ ไปพุ้นแล้ว เอาหมุนอีก
ได้ปลาแล้ว
ยัง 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 หมุนเข้ามาสุดเลย ได้ปลาเลย หื้อปลากินแล้ว เอาหมุนเข้ามาเถอะนี่ ฮะ หมุนเข้ามาทำไม ฮะ
ได้เบ็ดแล้ว
เออ ได้เบ็ดเลย หมุนเบ็ดเข้ามาพร้อมนี่ หมุนเบ็ดตัวนี้เข้ามาพร้อม มักเล่นเบ็ด เล่นฮ้างไปคันหนึ่งละ <laughs> ซื้อ 2,500 เอ้ย 3,500 ฮ้างไปคันหนึ่งละ หมุนเข้ามาเลย หมุนเข้ามาเลย